เมื่อเราเอามีดเด็กเล่น ไปแอบจ้วงมันตอนมันเผลอว้ายกรีดกันเสียงหลง ไปดูเลยว่าจะฮาขนาดไหน
ไอ้เย้
สวัสดีครับ ถ้าคุณอยากมีรายได้เสริมนะครับ แต่คุณไม่มีเวลาเนี่ย ผมมีสัญญาณฟรีมาแจกนะครับ ก็คือซิกซี่ครับ เราสามารถทำกำไรได้ภายใน 1 นาทีครับ ความแม่นยำถึง 90% ครับ การันตีด้วยผู้ใช้มากกว่า 50,000 คนนะครับ แต่อย่าเพิ่งเชื่อผมนะครับ ดูคลิปนี้ให้จบก่อนครับ เดี๋ยวผมเทรดให้ดูเลยดีกว่า จะได้ไม่ต้องเสียเวลา ให้มันรู้ว่ามันได้จริงหรือเปล่า วันนี้ผมเทรดในคอมพิวเตอร์นะครับ เปิดขึ้นมาเลยนะ ไม่พูดพร่ำทำเพลง ตอนนี้ผมมีเงินในพอร์ตอยู่ 5,762 บาทครับ ไม้นี้ผมจะลงทุนไปที่ 2,000 บาทครับ แค่ชนะไม้นี้ไม้เดียวเนี่ย วันนี้ผมพอเลย ตอนนี้สัญญาณลูกศรสีแดงมาที่ AUD USD ครับ หน้าที่ของเราง่ายมากครับ แค่กดลงหรือขึ้นตามลูกศร อันนี้บอกให้กดลงใช่ไหมเราก็ใส่ไปเลยครับ เปรี้ยง 2,000 บาท มาดูกันครับ ไม่ต้องรอนานครับ แค่ 1 นาทีก็รู้ผลแล้วครับ ตอนนี้กราฟหลุดแนวรับลงมาแล้วนะครับ เรามีโอกาสชนะสูงมากครับ จากตรงนี้ครับ มานับถอยหลังกันดีกว่าครับ 5 4 3 2 1 เรียบร้อยครับ ผมกำไรไม้นี้อยู่ที่ 1,766 บาทนะครับ ผมพอเลยวันนี้ ทำกำไรได้ภายใน 1 นาทีครับ 1,766 บาท ทุกคนสามารถใช้สัญญาณซิกซี่1นาทีแบบผมได้เลยนะครับ ตอนนี้เขากำลังเปิดให้ใช้ฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเลยครับ ทักแอดมินไปได้เลยนะครับ ที่ลิงก์ใต้คลิปครับ และถ้าคุณอยากศึกษาอะไรเพิ่มเติมให้เก่งไปกว่าเดิมเนี่ย ในกลุ่มเขามีไลฟ์สดทุกวันครับ มีสอนทุกวัน จะมือใหม่มือเก่าก็เทรดได้นะครับ เข้าใจง่ายและสามารถทำกำไรได้จริงครับ ย้ำนะครับ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายครับ แค่กดลิงก์ใต้คลิปนะครับ ทักแอดมินไป แล้วก็เปิดพอร์ตกับ 8x เท่านั้นครับ แค่นี้คุณก็สามารถสร้างกำไรสร้างรายได้เสริมได้แล้วครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
เป็นไร ใครเขาเล่นอย่างนั้น กราบสวัสดีวันนี้ของ ozrealman ทุกคนนะคะใครเคยผ่านวัยเด็กมาก็คงรู้จักไอตัวมีดปลอมอันนี้นะคะเนี่ย
ใช่ครับ
อะไรแต่เดี๋ยวนี้เขาพัฒนานะ เมื่อก่อนมันจะแบบหน้าตาไม่เหมือนขนาดนี้
อ๋อ นี่ทำเหมือนอยู่เนาะ
เดี๋ยวนี้เหมือนนะ เหมือนพวกไอ้มีดเดินป่ามีดใดๆอะไรอย่างนี้
อืมใช่ใช่มีดสั้นๆคมๆอ่ะ
ซึ่งอันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอามาแกล้งทีมออสกันโดยการที่ทำอะไรอยู่ก็ตามนะคะ เดี๋ยวเราจะเอามีดนี้เข้าไปสวมอยู่ในสถานการณ์นั้น แล้วก็
นี่ผมจะบอกเลยว่า <laughs> เวลาผมถือของมีคมในชีวิตจริงอ่ะใครก็กลัว
บิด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  จริง
<laughs> ใครก็กลัวบอกเลย
โดยเฉพาะพี่สำราญกลัวมันมาก
เออ
เพราะว่าอีโอมันชอบเอามีดมาอย่างเงี้ย
เอาแบบมาเล่นเล่นอะไรเงี้ยคนกลัวแบบว่าผีผลักวันนี้ผลักแน่ผลักเข้าไปมิดเลยอ่ะ
ใช่ ผักแน่นอน ใช่ได้ข่าวพาพ่อเหนียวเหรอเดี๋ยวลองซะหน่อยดิ
ลองสักหน่อยวะ
ลองซะหน่อยดิเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าวันนี้จะบันเทิงแค่ไหน เอ้ยบอกก่อน YouTube ของปลอม นี่ของปลอมเด้อของปลอมเนี่ยเนี่ย
จิ้มให้มันดู โอเคถอยถอยถอย โอเค
โอเค เอามีดมารวมกันกับ มีดปลอมมารวมกันกับมีดจริง
ไอ้หวังตายแน่ตายแน่ไอ้หวัง
โอ้ยนอนอายนอนอายตายตายแท้
ตอนนี้พี่สำราญมันทำกับข้าวอยู่ในครัวเราไปแทงมันคนแรกเลยอันนี้มีโจทย์ผมเพราะว่ามีดแทงมันประจำคนเนี้ย Later บึ้นอะไรอ่ะ
เป็นอะไรของมึงเนี่ย
มาบึ้นอะไรอ่ะ
ไอ้นี่ กูก็อารมณ์สุนทรีของกูมึงเป็นอะไรของมึงหนี
อารมณ์ดีเหรอวันนี้
อารมณ์ดีเพราะมีความสุข
ทำอะไร
กูจะหั่นมะระกินกับก๋วยเตี๋ยว
หั่นให้กินทำไม
จะได้เรื่องไหม
จะไปต้มเหรอ
ไม่ใช่จะหั่นกินแก้มไงเป็นผักเป็นผักไงไม่เคยกินเหรอใช่
อ๋อเหมือนก๋วยเตี๋ยวไก่ใช่ไหมเคยกิน
จะหั่นให้
หั่นเป็น
เป็นนะ
อยากหั่น
เอาดีนะ
ผมชอบ
เดี๋ยวถ้างั้นเดี๋ยวไปตักไอ้นี่ก่อน ไอ้ ก๋วยเตี๋ยวกัน
ทำเพื่อมึงทำทำไม
ดีเดี๋ยวมันไม่ได้กิน
เขาหั่นยังไงพี่มาละพี่รานพี่
เฮ้ย
เขาหั่นยังไงพี่ มันหั่นยังไง
มึงจะหั่นเป็นแว่นๆไง
มีมึงเป็นเพื่อนแล้วกูจะตายกูปวดหัว
มันมีไส้เอาไส้ออกหรืออะไร
อะไร
ไส้อ่ะ
ไส้
เออ
เอาออกดิ
ปกติมันเอาออกเหลือไว้
เอาออก
มีดมันไม่คมอ่ะดิ
ทำไมไม่ผ่าแนวยาวก่อนอย่างเงี้ย
อ๋อ ผ่าอย่างนี้ก่อนเหรอ อ๋อเออว่ะ มีดมันไม่คมอ่ะดิเรื่องอ่ะมันหั่นมาละยังไม่ค่อยเข้าเลยเนี่ย
หั่นดีๆดี
เนี่ยมันเห็นป่ะ เนี่ยไม่ค่อยคมเลย
อุ้ยเหี้ย มึงจะโยนลงกับเหี้ยอะไรแล้ว ไอ้นี่
เอออันนี้ค่อยดีหน่อยแต่มันก็ยังทื่ออยู่ดีเนี่ย
โอ้โห มันจะทื่อได้ไงมันเข้าสะพอปานนั้นน่ะนะ แล้วทำไมมึงไม่เก็บมีดเก็บผาเนี่ย กูจะได้กินไหมเนี่ย
ไอ้เหี้ยนี่ก็ไม่คม
เหี้ยมึงจะโยนทำไมเอว มึงไอ้เหี้ยจะล้ม
ใครล้ม
เก็บนี่ไม่ก็เผื่อมันเดินไปเดินมาแสลกล้มทำไงอ่ะ
ทำไมเวลามันแข็งจังวะไอ้เหี้ย
มันไม่แข็งมึงเก็บอันนี้ก็ดีเนี่ยมีดเนี่ย เร็วเร็ว
มีดปลอมมารวมกับมีดจริง YouTube ของปลอมนี่ของปลอมเด้อ
จะได้กินไหมเนี่ย
เออเนี่ยคม
วาระสุดท้ายของมึง <laughs> มาถึงแล้ว
โอ้ย มึงแทงกูจะเพี้ยอะไรฮะไอ้โซ่
ไอ้แง่เข้าหัวใจเลย
ข้าหัวมึงไงสัตว์
มึงจะเล่นนะโอ้ยเฮีย
เป็นอะไร
มึงเล่นเฮียอะไรของมึงเนี่ยเล่นก๋วยเตี๋ยวกูก็ไม่ได้แดก ไอ้สัตว์
อกอะอกเลย
โอ้ยเหี้ยมึงเล่นเหี้ยอะไรของมึงเนี่ยไม่เอา
ตกใจเหรอตกใจเหรอ
เป็นหนูหนูไม่ถามนะ
โอ้ยเหี้ยมึงก็มีดไอ้สัตว์นี่เหี้ยแดงเลย
เฮ้ยเหนียวนี่หว่าไม่เข้า
ไอ้เหี้ยมึงเล่นไอ้ของมึงเนี่ย
เหนียวนี่หว่า
แน่มึงยังมาเล่น
ผมจะเก็บ
มึงก็เก็บไอ้นี่ดิ
ทำเป็นกลัว
ไอ้เหี้ยใครไม่กลัวหรอกมีดมึง ไอ้เหี้ย มึงเก็บไอ้
มีดปลอม
มึงไอโอมึงอย่าหาเล่นไอโอมึงเผื่อมึงไปหยิบไอ้ของจริงมาทำไงเผื่อมันพลาดฮะ
เผื่อสลับใช่ไหมเผื่อสลับใช่ไหม
ใช่
พี่เกิดใหม่
มึงเกิดไปเหี้ยมึงเกิดง่ายๆเหรอเกิดใหม่อ่ะ
เกิดง่าย
มึงว่าพ่อกับแม่จะการเฮียกว่าจะออกมาไอ้ เหี้ยมึงคิดว่าเรื่องตายเป็นเรื่องตลกมึงเหรอ
คิดว่าตายหรอเมื่อกี้โกรธผมไหม
กูจะมีเวลาโกรธมึงเหรอ ไอ้เหี้ยถามได้กูจะมีเวลาโกรธเลยมึงแทงกูซะขนาดเนี้ย
อย่าไปกลัว
มึงไปจับไอ้เหี้ย
เราเล่นเราเล่น
เล่นไม่อร่อยถ้ามีเด็กน้อยตีกัน นี่ อุปกรณ์เดินป่าของไอ้บังมัน
โอ้มันพกงี้เลยเหรอ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะไปเข้าป่า
เออว่ะ
โซดังนั้นใส่ไปคล้ายๆกัน
เหมือนเลย
นี่มีดเดินป่า
เออเหมือนเลยเอาออกจากกล่องกระแทงเลยนะแต่กูหยิบอันบนสุด
ผิดอัน
อ๋ออันล่างสุดอันล่างสุดอันล่างสุดโอเคปรากฏกล่องกับแม่งกลับด้านเลยดิ
ผิดอันอันนี้นะ อย่านะ
โอ้กูดูออกไอ้เหี้ยกูดูออกอันไหนจินปลอมกูดูออก
เรื่องของมึงแล้วกันไอ้เหี้ยไม่เป็นไรมันทำประกันไว้แล้ว
<laughs> ปิดกล่องไว้
ไอ้หวังตายแน่ตายแน่ไอ้หวัง
เอาไหน
ไปป่า
เข้าไปอ่ะ
เออ
เอาไปหาเฮียอะไรไป มึงนี่ช่วงวุ่นวายกับชีวิตชาวบ้านเขาจริงเลย
ของครบเลยเหรอ
ครบเลยนะขาดมีดอันใหญ่อยู่
มันคืออะไรบ้างเนี่ย
เดี๋ยวขาดหมูกระทะชุดหนึ่งแสงสว่าง
ไม่คือนี่พกไปแบบอยู่ได้เลยเหรอ
อ้าว อยู่ได้ดิในป่า
อุ้ย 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 มันติดง่ายงี้เลยเหรอเออดีว่ะ
อ่ะงา
เออติดง่ายดีว่ะ
เดี๋ยว
ไม่ถ้าใบไม้สองทีติดเลยดิ
นี่ใช่ใช่
นี่อะไรเยอะแยะทำอาหารเหรอ
ใช่
อย่าเล่นของมีคมเดี๋ยวผีผลัก
คมไหมนี่
มึงดูดิเนี่ยมึงเฉือนก็ขาดแล้วเนี่ย
เออคมเนาะ
ผม นั่น
จะดูเปล่าสวย
สวยใจร้ายอ่ะ ถ้ามึงเนี่ยเหมือนปลาสวายมากกว่า
นี่ชุดกี่บาทอ่ะ
300-500มั้งเซรามิก
ได้ครบทุกชิ้นเลยเหรอ
คมอยู่คมมาก
เล็กเลยว่ะ
เฮ้ย เฮ้ยไอ้เฮ้ยไอ้ไอ้
Hold up, wait a minute.
ไอ้สัสแล้วที่เหลือแล้วไป ไอ้สัสโอ๊ยชา โอ๊ย โอ๊ยไม่รู้ตัวแล้ว
นี่ร่างกายกูเป็นอะไรเนี่ยฮะ
ไอ้ทำไมเนี่ย ไอ้ นี่หักไอ้
ไอ้ที่เหลืออยู่ไหน
หัก
ไอ้เหี้ย
ไม่เข้า
ไม่เข้าอะไร
ไอ้สัตว์เหนียวว่ะนี่หักเลย
ดีแล้วกูไว้พุงไอ้สัตว์
แม่งเหนียวจริง
ไป มึงเล่นเหี้ยอะไรเนี่ย
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ช่วยด้วย
ไอ้สัตว์จะไปเล่นของมีคม
มีปลอม
ปลอมอะไรเล่า
ก็ไม่งั้นเข้าไปแล้วตายไปแล้ว
ปลอมมันจะหักได้เหรอ มึงแทงจนหักอะมึงคิดดูดิ
ก็มันเข้าอย่างนี้
อย่ามาเลย
แล้วมึงใช้ไขมันบิดไงมันเลยหัก
มึงอย่ามารู้เยอะ
เจ้าของแรงจริงว่ะ
มึงนี่ อย่ามายุ่งนะ
ของเลยเหรอเอาจริง
นะโม
มึงจะไปบอกหลวงพ่อมึงตายค่ำคืนนี้แหละเนี่ยสักพักมึงจะโดนเงี้ยเนี่ยมึงจะโดนหักมือแล้วแทงตัวเองเนี่ย
จริงไหม
พ่ออะไรจ้ะ
A few moments later.
พี่มันแดก KFC ลูกพี่
ไอ้เหี้ยตัว ไอ้ขวัญไร้ลงทางเรากินแล้ว
มัน
ตัวมันแดกกระหน่ำเลยอ่ะมันแดกเหมือนมันซื้อเองอ่ะ ตัวดูมันทำดิ
อย่าวางอะไรบนโต๊ะ
โอ้โห อีกหน่อยไข่ชุบน้ำปลาแม่งแดกเดี๋ยวก่อน
ไปแกล้งมันดีกว่า เฮ้ยมันจอดรถขวางอยู่นี่หว่า
โอ้ยสัตว์มีแต่เกงในกับยกทรง
รถอยู่นู่น
ไม่เห็นรถเลย ไปเปลี่ยนทิศ
จอดรถขวางอยู่นี่หว่า
ใช่ไม่เอาไม่ออก
ไปแกล้งมันดีกว่าไปขับ
มาหลายลงทาง
ไปขับรถมาก่อนไปขับรถมาก่อน เดี๋ยวมันไม่ขยับรถให้เรานะเสียบแม่งเลย
ได้เลยจอด
เสียบยางรถมันก็พอ
แทงให้รั่วเลย เดี๋ยวโมโหลงไปเลยนะ
พี่
บีบแต่3 ทีก่อน
จัดไป
ไปไม่เหยียบรถมา
ขยับเลยมือเปื้อน
อย่าซีเลงไอ้สัตว์เดี๋ยวสู้ลิง
ขยับเลยมือเปื้อน
จอดรถขวางอ่ะ
สัตว์แม่งไม่หยับว่ะโอ้ แม่งไม่ยอมเหยียบ
เล่นแม่งเลยไอ้เหี้ยเล่นแม่งเลย
ขยับเลยขยับเลยมือเปื้อน
อย่าเหยียบไม่เหยียบ
ขยับก่อนในมือเปื้อนไก่อยู่ไก่อยู่ไก่อยู่เฮ้ย จะแทงเรื่องเหี้ยอะไร เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย จะแทงเรื่องเหี้ยอะไร เฮ้ยเฮ้ย สัตว์แทงทำไม
อุ้ยบางแม่งโหดว่ะ
สัตว์เอาไอ้เหี้ยมึงขัดบ้างไหม
กูแทงเลยกูไม่ขันกูแทงเลย
ไก่อยู่ไก่อยู่
ไง
แทงเลย
รู้เนี่ยโบเลนซ่าหรือวงเท่าไหร่
กูไม่รู้กูไม่สนกูจะให้ขยับรถ
เฮ้ยแบนเลย
แบนดิจากก็แบนแน่
ๆสัตว์คราวนี้มึงต้องปีนแล้วแหละ
บานาน่า
ต้องปีนออกข้างแล้วแหละ ขยับไม่ได้แล้วคราวนี้
ๆไม่ร้อย
เฮ้ย
ไม่ร้อย
Roman become emotional. Double knees to the face.
แบนหมดแบนหมด
สัตว์กีบแม่งทุกล้อไอ้สัตว์เอาป้าไอ้สัตว์เอาป้า จะขยับไหม
ขยับแล้วขยับแล้วขยับได้อยู่อ่ะขยับไม่ได้นะสัตว์ทีนี้ก็ออกไม่ได้ด้วย พี่จะขยับไหม เดี๋ยวกูจะขายได้ไอ้สัตว์
ไปไงเนี่ยมันกี่ล้อแล้วน่ะ
เขาทำอะไรอ่ะ
อะไร ก็มึงให้งบกูกี่เส้นอ่ะ คนจริงคนจริงเฮีย กูไม่พูดเยอะกูบอกแล้วขยับให้ขยับ
จะเล่นกระบบ
เยอะบอกว่ามึงเตือนไก่แดกไก่อยู่ อย่าให้แบนให้หมดกรีดสีแม่งด้วยไอ้สัส
เฮ้ยโหดว่ะ
ไม่แล้วมึงอ่ะ ไปเอามันแบนแล้วมึงไปข้างนอกไง
ไปข้างนอกไหน
ว่ามึงขับไปอะไรข้างนอกน่ะ
กูขยันมึงไงเนี่ย
เออข้างนอกเดี๋ยวเราตัดต้นไม้เราอ้อม
เออเดี๋ยวอ้อมไปก็ได้เนาะ อันนี้เรื่องมึงไรไอ้เหี้ย
เออต้องเอง
ไปโอ้เดี๋ยวเราอ้อมไปรถโอ้ไม่ต้องรถพี่อยู่ข้างนอกเดี๋ยวเอารถพี่ไป ทิ้งแม่งไว้เงี้ยรถอ่ะ จอดนี่กีดกันเกิน
ไม่ขยับ
กูไม่ขยับ กูจะให้มึงขยับ
โอ้ย
เหี้ย
ไม่ยอมขยับ
แม่งสี่ล้อเลยสี่ล้อเลยกูโหด ไอ้สัตว์
มันคงเป็นเวรกรรมที่ทำให้ฉันได้เจอกับเธอ
ไอ้ หลบดิวะ
ไม่หลบเราสู้เขาได้เหรอ
เฮ้ย มอบดิมอบดูหนังอยู่
กินมะม่วงพี่กินมะม่วงไม่ใช่
ไม่เอาเลยไม่กินเอา
ไอ้เหี้ย
อะไรมันนั่งอะไรตรงนี้
แม่งนอนเกะกะกำลังดูหนังอยู่เมื่อกี้
มึงก็ดูแหกตาดูมึงดิ กลุ่มใจจริงจริงมึงนี่ใส่แว่นไม่ได้ช่วยอะไรเลยใช่ไหมมึงเนี่ย
ใครแคะฟันแคะเหี้ยอะไรวะ
มึงอะไร
กูรู้
ใครเนี่ย
ไอตัวเนี้ย
อ๋อขอโทษ
จะวางอะไรมั่วซั่ว
ที่ตากดาก
ไอ้เหี้ยไม่ไปทิ้งถังขยะถังขยะอยู่แค่นี้ พี่ชาติกินมะม่วงเปล่า
เห็นนางเอก
กินมากินไหม
มึงเอารถดีด้วย
ไม่เอา มันไอ้นี่เกินไงเดี๋ยวมันเค็มเกินมัน
เผ็ดว่ะ
ไม่ดี
ไม่ใช่เปรี้ยวว่ะ
เอ้ามึงจะบ่นทำเหี้ยแล้วบอกมาให้กิน
ก็กูบอกว่ามันเปรี้ยวแล้วกูบ่นอะไร
ก็เดี๋ยวบ่นไง
ก็กูบ่นของกูคนเดียวเอออะไรของมึงเนี่ย
เขาทำมาให้กินแล้วเรื่องเยอะอีก
กูพูดก็ไม่ได้
ไม่ได้หรอกผิด
เอาไปอะไรมีดเขา
เป็นเหี้ยอะไรคมเหลือเกิน
อ้าวคมเหรอมีดทู่ตาย
แม่ซื้อมาใหม่
เหรอสีเสือ
แล้วนั่งอยู่ก็ไปเสือกบอกว่ามีดคม
อ้าว
ผมผิดอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยกูก็นอนอยู่ของกูดิมึงเป็นคนถือมา
ตอนแดกก็ไม่บอกว่ามันคมเนี่ย
เออ
เข้าเลย
มึงเป็นคนถือมาเองแล้วกูจะตัดสรุปกับมึงไหมล่ะ
โอ้ยไหนกินพวกนี้
นะเอาอีกนะ
เปรี้ยวปะ
เปรี้ยวอยู่เอารสดีไหมล่ะ
ฮะ
เอารสดีไหมล่ะ
เอาพริกเกลือดีกว่า
เอามึงไม่ไปหยิบเองอ่ะ
แล้วมึงจะถามทำไม
มึงไม่ไปหยิบเองอ่ะ
เอานี้ได้ไหมเอาพริกน้ำปลาข้าวคั่วไหม
คุยไปทำเองเหอะเยอะเกิน
มึงก็จะเยอะอะไรแล้วมึงก็ใส่มาแค่พอดีดิ กูกินยังไม่หมดมึงนิด ไอ้แว่น
คนจะดูหนังไปทะเลาะกันไกลๆที่ไป
มือเนี่ยทำอันสามอันสี่อันอะไรของมึงเนี่ยมึงป่องมันไม่กินเนี่ยมึงอ่ะ
จะบ่นทำไมวะบอกให้
จะพูดทำไมวะหนังกำลังมัน
เริ่มโมโหนะ
อ่ะก็ผมมีปากผมก็ต้องพูดไหม
เริ่มจะโมโหนะ
มึงโมโหอะไรกูเงยกูก็พูดของกูดีๆเนี่ยเออกูด่ามึงก็แล้ว
หาหมอไป
ไปหาทำไมหมอ
ซ่อมฝ้านะฝ้าที่หน้านะซ่อมได้แล้ว
โอ้เขาโกรธนะมึงพูดเรื่องฝ้า
หลังคามันรั่วไงมันก็เลยน้ำฝนมันหยดไงมันก็เลยเป็นไง
มันเป็นฝ้าหมดแล้วไปซ่อมมันไม่ดีไม่ดีเขาหาว่ายูทูบเบอร์นี่
เรื่องกูครับหน้ากูมา
แล้วคนอื่นเขาไม่ทักเหรอ
หนักหน้ามึงเหรอ
อ้าว ผมพูดอย่างนี้
หนักหน้ามึงเหรอหน้ากูอ่ะ มาบ้าน
มีเรื่องแล้ว
มีคมๆอยู่เอาไหม
มึงทำไม
เอาไหมสัตว์
โอ้ย
เอาไหม
เฮียแล้วมึงแทงกูเฮีย
เอาไหมฮะ
เอาไหมเอาไหมเอาไหมตายแล้วตายแล้วตายแล้วไอ้เหี้ยมัน
ฉันให้ตายเสียยังดีกว่า
ช่วยด้วย โอ้ยสัตว์มึงทำอะไรเฮียอะไรโอ้ย
ตายไหม
ทะเลาะกันนี่ไง
แล้วมึงจะทำทำเฮียอะไรโอ้โหมึงไม่แทงมันอ่ะโอ้ยสัตว์เอ้ยเดี๋ยวไม่หุบด้วย
มีเลือดไหม
โอ้ย
ล็อกเลยล็อกเลย
โอ้ยไอ้เหี้ยคนจะดูหนังไม่มีความสุขตัวอีเวนไป
อะไรไม่เจ็บพี่บอม
แล้วมึงทะเลาะกันมึงมาแทงกูทำเหี้ยอะไร
โดนลูกหลง
ไม่แทงมันเรา
โดนลูกหลงไง
โอ้
บอกทีว่าฉันผิดหลังตรงไหน
คนกำลัง
จังหวะไง
เข้าได้เข้าเข็ม
มันโดนลูกหลง
จังหวะไงมันสุย
อย่ามาอยู่ใกล้คนเมาไม่ได้
แล้วร้องอย่างกับหมาเลย
โอ้โหแม่งเจ็บ
เอาไป ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
กูตายดีกว่า
ฉันเป็นคนบ้าเพราะว่าสติไม่ดี
เท่าไหร่อ่ะ โอ้ยรถเสียหลัก
ขับรถยังไงมึงวะไอ้ยิ้มแบบด่า
คันใหม่คันใหม่อย่าอวด
นั่น
คันใหม่
โอ้โห
ของดีนี่ของดีนี่โอ้โหองค์ใหญ่ด้วยโอ้โอ้โอ้อย่าปาดเข้าคอพ่อ
แม่งห่างกู
พ่อ
ถามจริงๆเลยนะเอาความจริงเลยนะ มีพระดีๆพุทธคุณดีๆจริงๆบ้างไหมอ่ะที่ขายแต่พระปลอมเนี่ยเคยรู้จักพุทธคุณรู้จักอะไรบ้างไหม
โอ้
นี่อะไรเนี่ย
มึงพูดอย่างนี้
มีเหนียวๆสักองค์ไหมแบบเอาฟันแทงไม่เข้าเลยอ่ะไปออกรบไปออกศึก
ของพ่อนะ
พูดแล้วจะหาว่าคุย
ทุกองค์ทุกองค์ที่พ่อห้อยอ่ะ
ไม่แท้เลยเจ๊หมดเลย
นี่อย่างองค์เนี้ย
ทำไมอ่ะ
ไม่ต้องพูดถึง
พระพิฆเนศ
ความเหนียว
พระพิฆเนศเขาร่ำรวยมันเหนียวอะไร มั่ว
นี่บูชาผิดแล้วเนี่ย
พ่อศาสตร์ไหนเนี่ย
บูชาผิดแล้วเนี่ย
เขาก็รู้พิฆเนศนักแสดงดารา
มึงดูหลักความเป็นจริง
ทำไมอ่ะ
อะไร
เห็นไหม
ทำไมอ่ะ
อะไร
อะไรเขาเรียกอะไรนะ
อะไร
สะเทือนไหม
อะไรสะเทือน
ที่เขาสับลงไปอ่ะแล้วนี่พระพิฆเนศคืออะไร
อะไร อ้าวก็อะไรอ่ะงงเนี่ย อะไรอ่ะ
พระพิฆเนศก็คือช้าง
ช้างแล้ว
แล้วมึงเห็นกับตาไหมล่ะเวลามึงไปเที่ยวสวนสัตว์อ่ะ
แล้ว
เขาเอาตะขอสับ
เป็นไง
ไม่รู้สึก
ไม่รู้สึกอะไร
เกี่ยวกันนะ
มันด่าได้มันพูดได้พูดแล้ว
ความเหนียวของเขา
ไม่แต่มันไม่เกี่ยวกัน
มึงไม่ต้องมาพูดว่าไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวได้ยังไงกันในเมื่อตะขอน่ะมันใหญ่ทั้งใหญ่ทั้งโตแล้วแหลมขวานชุบเข้าไปอ่ะ
ลองเลยไหม
มีไหม
กล้าลองไหมเหนียวอ่ะ
ไอ้ยิ้มมึง
โอ้ท้าพ่อดิ
เดี๋ยวมึงจะเสียหน้าเดี๋ยวมึงจะเสียหน้า
มึงก็มาวะ
เดี๋ยวผมจะเอาพระเนี่ยเอาจริงๆพ่อไม่ที่เล่น
เดี๋ยวมึงจะเสียหน้ายิ้มไอ้ของพันเนี่ยเดี๋ยวถ้าลองกันเห็นมันก็จะบอกว่าเป็นการถ่ายทำ
ไม่ได้ถ่ายทำ
ล้อเล่นนู่นนี่นั่น
ถ้ามันดีจริงผมเอาผมเช่าต่อ
แทงไม่เข้าซื้อเลยว่ะ
เท่าไหร่
องค์นี้นะถ้าทดสอบนะก็ราคาก็จะสูง
เท่าไหร่อ่ะเปิดมา
น่าจะเป็นแสน
เฮ้ยแต่ถ้าไม่เข้าจริงคุ้มป่ะ
โอ้ของพ่อพ่อไม่ใช่ว่าคุยทุกองค์ที่พ่อห้อยคออ่ะใช้ได้หมด
โอ้ให้พี่ลองเลยนะ
ลองเลยเอาจริงผมเอาอ่ะแสนนึงก็เอาผมก็เอา
ฮะ
แสนนึงก็เอาลองได้ป่ะ
อย่างองค์เนี้ย
เอาพิฆเนศ
ความเหนียว
แทงไม่เข้าซื้อเลยว่ะ
โอ้
เฮ้ยแทงจริงเลยเหรอแทงจริงเลยเหรอ
ยา
แทงจริงเลยเหรอ
ไอ้ยา โอ๊ยไอ้ยา กูรอแล้ว
อมพระมาพูดก็ไม่เชื่อ
เอ้าไอ้ยิ้มล้อเล่นอะไรบอกเหนียว
ไอ้
ยิ้มเข้าแล้ว เข้า แดงแดงแดง
ไอ้เหี้ย
นี่เด็กเล่นยังเข้าเลยพ่อ
มีเด็กเล่นยังเข้าเลย
ไอ้ข้าตกใจหมดเลย
นี่หั่นมะม่วงเข้าน่ะ
ลืมท่องคาถา
เอาเหรอ
ลืมท่องคาถาก่อนใช่ไหม
องค์การปิน
อย่างองค์เนี้ย
พระพิฆเนศ
ความเหนียว
สปฏิพรหมโนอติ
มีเด็กเล่นยังเข้าเลยพ่อ
หลอกเขาขายไปวันๆนึงโอมดูดิโอ
มีเด็กเล่น
โอ้ย เหี้ยมัน
เจ็บจริง โอ้เหี้ยแล้วก็ถือ
มีเด็กเล่นยังเข้าเลยพ่อ
ขายละ
ไม่เข้า
ไม่เข้าอะไรแดงเลยตอนแรกก็นึกว่าจะเจ๋ง
ทุเรศมาก
โอ้ย เป็นรอยเลย
อย่าเครียดบอกว่าอย่าเครียด
เหนียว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  เหนียวเหนียว อย่าไปนับถือนะครับ
เข้าสะดือเข้าสะดือ
อย่าไปบอกใครนะโดนพี่เด็กเล่นแทงเนี่ยเป็นแผลเลยเนี่ย
โอ้โห
หยิกยังเจ็บเลยโถ
โอ้ โอ้ อย่าไปบูลลี่เขาเลยทุกวันนี้ก็ออกไปขายพาสตี 2แล้วนะไม่ไหวแล้วนะ
เดี๋ ยวพอคลิปนี้ออกไปต้องออกไปขายตั้งแต่เที่ยงคืน
อุตส่าห์หนีเวลาแล้วนะ
ยิ่งอย่างนี้ยิ่งขายดีใช่ไหมผมถามจริง ขายไม่ดีเลย
ทำไมเดี๋ยวนี้มันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ
เขารู้กันทั้งประเทศอ่ะคิดดูดิ ก็มึงไงไอ้สัตว์
ไม่แพ้เลยเจ๊หมดเลยอ่ะ
โรงงานพระปลอมอ่ะอยู่กับพ่อคนเดียวเจอกันคลิปหน้าครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe บอกกันก่อนว่ามีดจริงอย่าไปแทงกันอันตรายอันนี้มีดเด็กเล่น
ใช่
ของปลอมแทงกันก็ไม่เจ็บไม่เข้า
ใช่ ใช่
มีพ่อคนเดียวแหละเป็นแผล
เออนั่นนี่งงเหมือนกันนี่ขนาดเหนียวเนี่ยแดงเลยงงไปหมดโอเค
โอเค